การเปลี่ยนแปลงค่าคอมมิชชั่นนะคะของโบรกเกอร์ที่มีผลต่อนักลงทุนหรือว่าเนี่ยค่ะบรรดาลูกค้าแน่นอนว่ามันมีมาโดยตลอด
ครับ
เพราะว่าลดจากขั้นต่ำนะคะ 0.5% มาเป็น
อืม
0.25 และเป็นขั้นบันไดล่าสุดนี่คือเสรีเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบนเสรีก็จะมีค่าคอมแนะนำเพราะว่ามันมีต้นทุนพวกบทวิเคราะห์การแนะนำการลงทุนอยู่นะคะ
อืม ใช่ครับ อืม แล้วคนเชื่อไหม
คนก็ไม่เชื่อมันอยู่ที่
อ๋อ
volume
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องบอกก่อนว่าคราวนี้มาเขย่าไม่เพียงแค่คอมค่าคอมแล้ว เพราะว่าค่าคอมปรับไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้จะแก้ไขอะไรยังไงได้นอกจากเพราะว่ามันเสรีไปหมดแล้ว
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้มาเป็นค่าธรรมเนียมค่ะหรือว่าค่า fee ที่หน่วยงานทางการกลต.และก็ตลาดหลักทรัพย์ในฐานะผู้ให้บริการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องโบรกเกอร์ในฐานะเป็นสมาชิกบอกว่ามันสูงไปมันไม่เคยมีการปรับไม่เคยมีการเปลี่ยนมาเลย
ครับ
เขย่าได้ไหมเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนเพราะทุกวันนี้เราลงมาเสรีแล้วสำหรับต้นทุนค่าคอมของโบรกเกอร์ดังนั้นค่า
ครับ
fee ก็ควรจะสอดคล้องด้วยจึงมีการเสนอให้ลดค่า fee หุ้นและอนุพันธ์นะคะที่กลต.และตลาดหลักทรัพย์เรียกเก็บกับโบรกเกอร์เพื่อจะลดต้นทุนของโบรกเกอร์ให้ผลการดำเนินงานดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปแข่งขันกันแรงไปตัดค่าคอมอะไรกันไว้กันก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็นำเงินดังกล่าวมาพัฒนาให้ความรู้กับนักลงทุน
ครับ ครับ
ปัจจุบันถ้าเป็นค่าธรรมเนียมหรือค่า fee ค่ะตลาดหลักทรัพย์นะคะในฐานะผู้ให้บริการเขาก็จะคิดในอัตรา ถ้าเกิดว่าแบ่งกันเนี่ยมันก็คือ 0.005% ก็คือล้านละ50
อืม
บาทของมูลค่าการซื้อขาย
ครับ
ส่วนกลต.ล้านละ10 บาทของมูลค่าการซื้อขายจำกัดปีละไม่เกิน10
ครับ
ล้านบาทหรือ 0.001% มันคงไม่มีปัญหาหรอกค่ะถ้าเกิดว่ามันจะไม่มีการมาพูดคุยกันก่อนหน้านี้ว่าตัวค่าฟรีเนี่ยไม่เคยมีการปรับเลยแล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงเลยทำให้โบรกเกอร์หลายรายเนี่ยบางรายเนี่ยอยากจะให้มีการปรับมานานก็ไม่กล้าหือกลต.
ครับ ครับ คือกลตไม่มีปัญหาหรอก
กับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ให้คุณให้โทษดังนั้นก็ไม่กล้าหือกับ2หน่วยงานนี้
ถูกแต่กลตเนี่ยเขาจำกัดปีละไม่เกิน10 ล้านผมว่าไม่ใช่ประเด็นหรอกประเด็นอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์นี่แหละเอาตรงๆเลยนะ
ใช่ <laughs> มันสูงเหรอ 0.005 เอามาดูค่าคอมก่อนปัจจุบันนี่คือต้องบอกนี่คือค่าคอมแนะนำนะคะที่โบรกเกอร์สมาคมโบรกเกอร์ออกมาแล้วก็ให้บรรดาโบรกเกอร์ต่างๆเอาไปเสนอให้กับลูกค้าของตนเองจะมีเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าเขาก็จะดูว่าถ้าน้อยกว่า5ล้านบาทเนี่ยค่าคอมมิชชั่นมัน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณเล่าตรงนี้ให้หมดก่อน
0.2 ถึง 0.25% ค่าธรรมเนียมโดนไปอยู่แล้วนะคะรวมอยู่ในค่าคอมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
0.06 แล้วก็ 0.01 สำหรับค่าชำระและส่งมอบรวมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 0.207 อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหามันจะมีปัญหาคือรายที่เกิน
ครับ
10 ล้านบาทไม่เกิน 20 แล้วก็มากกว่า
อืม
20 ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็น High Net Worth เป็นรายใหญ่2กลุ่มนี้เข้าใจเลยนะคะว่าโบรกเกอร์เนี่ยต้องมีการเสริมเพิ่มเติมโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าของตนเองแน่นอนเพราะเป็นกลุ่มที่สร้าง volume ถ้ามากกว่า 20 ล้านบาทจะเห็นได้ว่ารวมทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยค่าคอมมันจะอยู่ที่ 0.127 ถึง 0.157 นี่ต้องบอกว่านี่คือค่าคอมที่มี
อืม
Marketing แนะนำถ้าเป็นโบรกเกอร์ที่ใช้เรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่า mobile banking มันจะลดลงไปมากกว่านี้นะคุณเอกด้วยซ้ำนะคะ
คือต่อให้ marketing แนะนำที่คุณบอกเนี่ยตอนนี้เขาแข่งต่ำกว่านี้เอาตรงๆเลยเขาแข่งต่ำกว่านี้
ก็ต่ำเหรอ <laughs> ตรงๆคุณเอกบอกต่ำกว่านี้เรามาดูก่อนในค่าคอมนะคะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างทำไมโบรกเกอร์ถึงออกมาร้องบอกว่าต้นทุนมันไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน
เออ
volume 1 ล้านบาทที่ต่างเลยนะคะเป็นตัวตุ๊กตาค่าคอมมิชชั่นที่จะจ่ายนะคะที่ลูกค้าเขาจะจ่ายจะอยู่ที่
อืม
1,000 บาทแต่ 1,000 บาทเนี่ยเขาก็ต้องมาแชร์กันโบรกเกอร์อาจจะเอาไปสัก 65% ใน 1,000 บาทเนี่ยคือต้องมาแยก 100% ต่างหากนะคะโบรกเกอร์
ครับ
65% และ 65% แบ่งจ่ายให้ marketing
ครับ
50 ถึง
ใช่ครับ
30% บางรายอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะถ้าเกิดมีการต่อรองกัน
ครับ
อีกขาหนึ่งนะคะก็คือค่าธรรมเนียม 28% ค่าธรรมเนียมแน่นอนจ่ายกลต.แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ก็เนี่ยตามตัวเลขเลยค่ะตลาดหลักทรัพย์
ครับ
0.05% กลต. 0.01% ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์
อืม
0.01% และเจอแวตอีก 7% รวมทั้งสิ้นอาจจะมีเงินเข้าบริษัทหรือว่าเข้าโบรกเกอร์จริงๆน้อยกว่าประมาณ
น้อยกว่า จ่ายให้ตลาดหลักทรัพย์
<laughs> ทุกวันนี้คือต้องบอกว่าจาก
เอาตรงๆเลย
1,000 บาทเนี่ยอาจจะอยู่ที่โบรกเกอร์เนี่ยไม่ถึง 400 บาท
เอาอย่างนี้ผมให้ดูตัวเลข
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยคุณเทรดล้านหนึ่งเนี่ยโบรกเกอร์ได้ 5,000 บาทสมัยก่อน
โอ้โหสูงนะ
สมัยผมเริ่มทำงานเนี่ย
ค่ะ
นะสักพัก 5,000 เทรดล้านหนึ่งเหลือ 2,500 บาท
ค่ะ
นะสักพักเทรดล้านหนึ่งเหลือ 1,000 บาท
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นรายใหญ่เทรดล้านหนึ่งต่ำกว่า500บาทผมไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่ต่ำกว่า500บาทถ้าเป็นรายใหญ่โจทย์มันอย่างนี้คุณเห็นตัวเลขของตลาดหลักทรัพย์ที่เขาได้เงินได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาได้ล้านละ50บาทสมัยโบราณเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ตอนค่าคอมล้านละ 5,000 มันก็ไม่มีผลไงมันน้อยมากล้านละ
ค่ะ
2,500 ก็ไม่มีผล
ไม่มีผล
แต่สมมติผมเน้นว่าสมมติถ้าเกิดค่าคอมมันล้านละ50บาท
อืม ค่ะ
แล้วตลาดหลักทรัพย์ก็ได้50บาท
อืม
แล้วคุณไปเสียศูนย์รับฝากอีก10บาท
ค่ะ
แล้วคุณไปเสียค่าแวตอีก7บาท ก็เท่ากับคุณเสียให้ตลาดหลักทรัพย์กับศูนย์รับฝากสูงกว่าที่บริษัทได้เองนี่ยังไม่หัก
ที่
marketing อีกนะนี่สมมติลูกค้าชนกับบริษัทเต็มตัว
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับโจทย์มันก็เลยโบรกเกอร์เขาเลยทนไม่ไหวเพราะว่าเขามีทั้งทรัพยากรมีทั้งคนมีทั้งต้องจ้าง research มีทั้งต้องไปทำ
ค่ะ
marketing
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าตลาดหลักทรัพย์ลงได้ไหมแค่นั้นเองแล้วเวลาคุณดูค่าคอมนะคือเวลาถึงมือลูกค้าเนี่ยเขาจะเห็นเลย
มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ว่าโบรกเกอร์เขาจะแยกเลยว่าจ่ายให้ตลาดหลักทรัพย์เท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วก็ เขาไม่บอกว่าเหลือถึงเขาเท่าไหร่นะแต่เขาจะเห็นเลยเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไปเขาก็เลยบอกว่าไอ้เสือนอนกินเนี่ยกินน้อยหน่อยได้ไหมอันนี้คือโจทย์เอาตรงๆเลย
ค่ะ อืม <laughs> ตรงๆนะเอามาคุยให้ฟังนะคะต้องบอกว่าในธุรกิจหลักทรัพย์นะคะมีมูลค่าสูงมากดังนั้นปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องก็เยอะมากแต่ละรายเนี่ยก็ต้องทำตัวให้มีการเพิ่มเติมพัฒนาแล้วก็สนับสนุนธุรกิจในหน่วยงานนี้ให้ไปด้วยกัน
จริงๆมันยังมีอีกหลายเรื่องคือจริงๆ concept ใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้นะ ผมคิดว่าตลาดหลักทรัพย์เรามีคุณภาพนะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนที่มีมูลค่าและเป็นคนเก่งๆอยู่เยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเอาแฟร์ๆนะเปิดเสรีก็เหมือนโบรกเกอร์อะมีตลาดทรัพย์แห่งที่2ไปเลย
แหม
มีเหตุผลอะไรที่มีตลาดทรัพย์แห่งที่2ไม่ได้หรือคุณจะบอกว่าคุณคือหน่วยงานราชการ
แล้วค่ะจะบอกว่าอันนี้พูดเหมือนง่ายแต่ทำยากจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันนะคะอันนี้มาฝากกัน
ไม่รู้ไง